หลังจากดึงเข่าแล้วนะครับ ดึงเข่าจนรู้สึกว่าการไม่มีอาการโยกนะครับของหัวเข่าแล้วนะครับ เราก็จะทำการนวดนะครับ โดยการให้คนไข้นอนหงายนะครับ ซึ่งการนวดนั้นก็คือการนวดแนวพื้นฐานขานะครับ เพื่อผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายนะครับ โดยการที่กดจุดหน้ากระบาด3จุดนะครับ กดจุดหน้ากระบาด3จุด พร้อมกับนวดแนวพื้นฐานขานะครับ แนวพื้นขาธรรมดาที่เรานวดกันนะครับ แล้วก็ขึ้นมานวดแนวขาด้านบนนะครับ โดยการนวดแนวที่1นะครับ ให้นวดไปจนถึงหัวตะข้างนะครับ นวดไปจนถึงหัวตะข้างนะครับ ถ้าคนไข้ที่มีอาการปวดเข่าเรื้อรังจนเข่าโก่งแล้ว การนวดนี้ได้ผลน้อยนะครับ ได้ผลน้อย อาจจะต้องแนะนำคนไข้ไปที่โรงพยาบาลนะครับ หรือถ้าคนไข้ที่มีอาการบวมนะครับ การนวดนั้นอาจจะได้ผลน้อยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอาจจะต้องให้คนไข้ไปหาหมอ แล้วก็กินยาลดบวมก่อน แล้วค่อยทำการนวดนะครับ หลังจากการที่นวดแนวเส้น1แล้วนะครับ แล้วก็นวดแนวเส้น2นะครับ นวดแนวเส้น2นะครับ พร้อมกับกดจุดสัญญาณนะครับ สัญญาณ4 สัญญาณ4ของขาด้านนอกนะครับ ในการส่งเลือดหรือลม ไปเลี้ยงหัวเข่านะครับ สัญญาณ4กดเลือดหรือลมไปเลี้ยงหัวเข่า นะครับ ซึ่งหลังจากนวดแนวพื้นฐานขาเรียบร้อยแล้วนะครับ แนวพื้นฐานขาเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกายบริหารเข่านะครับทำการกายบริหารเข่า นะครับ โดยวิธีการที่นะครับ วิธีการกายบริหารเข่านะครับ ให้จับเข่าคนไข้ให้ยืดนะครับ พร้อมกับบิดข้อเท้านะครับ บิดข้อเท้า นะครับ ไปมาไปมานะครับ บิดข้อเท้าไปมาไปมานะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเข่าเกิดอาการคลายตัวนะครับ ทำซ้ำนะครับ ประมาณ 10-20 ครั้งนะครับ 2 ให้จับงอขาผู้ป่วยขึ้นนะครับ พร้อมกับโยกเข่านะครับ ไปด้านใน แล้วก็โยกเข่ามาด้านนอก นะครับ โยกเข่าไปด้านใน โยกเข่ามาด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้ทำการนะครับ ลองยืดเข่าของผู้ป่วยนะครับ โดยวิธีการนะครับ ช้อนขา ช้อนใต้เข่าผู้ป่วยนะครับ พร้อมกับทำการสลัดนะครับ สลัดเบาๆนะครับ ไม่ต้องดึงแรงนะครับ สลัดเบาๆนะครับ สลัดเบาๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้นอนตะแคงนะครับ กดจุดสัญญาณ1นะครับ ของขาด้านนอกนะครับ กดจุดสัญญาณ1ของขาด้านนอก นะครับ กดปล่อย กดปล่อยนะครับ ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับ กดครั้งหนึ่งก็ประมาณ 10 วินาที นะครับ กดครั้งหนึ่งก็ประมาณ 10 วินาที ถ้าผู้ป่วยมีอาการปวดเข่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น ก็สามารถนัดผู้ป่วยครั้งต่อไปนะครับ โดยการนวดที่เหมาะสมอาจจะอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ อาทิตย์ละ1ครั้ง นะครับ โอเค ชัตเตอร์ได้